อนแล้วค่อยนั่งไม่ได้ด่าโธ่อีสัตว์
จ้าย่าขอโทษลูก
ประแดกพ่อปลาร้าเหรอจู
โมเมนต์ลือสีเนาะ
โมเมน
ลูกไผ่
อันไผ่คอย
เออมันแต่งตัวคือเสียเถอะเป็นอาญานเถอะ
มันมักอย่างกอแต่เป็นเด็กน้อยมันได้ซื้อชุดมาใจ
ไม่ดูรถตัวเองขี่มากูนึกว่าจะหาอัดกรอบพระ ทั้งยันทั้งพญานาค
ของรักษากู
รักษาชีวิตตัวเองให้มันรอดก่อนเถอะ
อย่าไปเบาน้ำมันนะวะ
มันเป็นอย่าง
ก็ทวนมันได้เล่น
โอ้มันเป็นบ้าเนาะ
สวดพลัง
อ่ะตั้งจิตตั้งใจพนมมือเขินไม่เสือน้อย
งาน บ้านไหนเป็นอันนั้นเนี่ย
อีหลีดี
เออจะนั่นก็เป็นหม้อไส้ หม้อไส้เปียกี่ห้อง
มอเตอร์ไซค์
อ่ะขอโทษค่ะอากาศมันร้อน
สู้สู้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิภาพรบวรแวนวิเศษอาดิเลเตโชชัยตุปะมังชัยมังคลา มหามงคลตกแต่งดีเลิศแล้ว ผ้าขวัญแก้วยกย่อ
อย่ามาอ้วกใส่ย่านะมึงเมาแล้วอืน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 นะนี่
กินหลาย
โอ้
โอ้ กินเหล้ายี่ห้ออย่างมาคักเทเดี๋ยวนี้
เหล้าฟรี
โอ้ย
มีโซดามาล้างปากไหมย่า
ย่าไม่ได้เอามา
อดเอาอดเอาเดี๋ยวสู้แป๊บเดียวกันแล้วยีหลาน
ไอ้สีแล้วรถเอา
เอา
จะกินหลาย
จะกินหลายตั้งจิตตั้งใจ ผ้าควนแก้วยกย่อมาพร้อมทางเสนาและอามาตย์ทั้งนักปราชญ์ผู้แลโลหิตทั้งบัณฑิต
แล้วตัวร้านไผ่
พอแล้วดอกพอแล้วดอก
เมื่องานคนเมาจกดากมันดมกันเศร้า เป็นไหนใครแน่ไป
หนูเป็นอะไร
มึงเมา
ย่าใครมาอ้วกใส่กระเป๋าหนูอ่ะ หนูอ้วกตอนไหนหนูไม่ได้เมา
เอา จะไหวบ่
เพื่อเพื่ออะไร
แล้วเขาก็จุกด่าให้ดมเศร้าเมาเลยเนาะ
ต้องเป็นแลนหนีแบบอีวาดมากเป็นแลนไซ
อ่ะไอ้สีแล้วแล้ว เอิ้นเอาขวัญเจ้านาคเจ้าจังได้พัดภาคออกจากห้องเคหาจังได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวดในพระศาสนา ขวัญขาก็ให้มาลีลาลาลีลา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 ลา
อย่างนอกอ่ะ
เนี่ย
ฮะ
ก็เศร้าเมาเป็นอย่างอื่นได้ป่ะเนี่ย
เป็นอย่างมาหัน
พ่อพามบอก
บอกว่าไง
ผู้สาวนาคผู้สาวนาคเต้นเพลงไต่อรไทยหน่อยเร็ว
ไม่อยากเพลงไต้หวันละไทย
เอาฝนจะตกฟ้ายัง ข่าว มีเมฆเทาๆเป็นคนสื่อสารบึมบึมบึม
โอ้ย ก็ว่าไปได้เนาะ ว่ามายื้อขวัญเนื้อ
อ้าวเตรียมงานของยามาแล้วเตรียมขบวน
เอาพี่น้องครับสู้ขวัญนาคได้แล้ว วันนี้ก็จะได้แห่นาคไปบวชที่วัดบ้านของเฮา มาเด้อพี่น้องชาวสาบาพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม มารวมก่อนสืบสานประเพณีบุญบวชนาคน้ำกันกับลูกหลานทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ในช่วงนี้ครับนำพาพี่น้องร่วมสืบสานประเพณีบุญบวชนาค กับน้องโตเล่นกิติการน้องคำแค้นนันทภูมิพาพี่น้องมวลซืนในสำหรับช่วงนี้ครับ
มีว่าเสื้อสิงโตไปเนี่ยเอ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เสียงกลองยาวละดังตุ้มเปิดเปิด
ตุ้มเปิดเปิงละตุ้มเปิดตุ้มเปิด
เสียงเขาแห่ขบวนสุวรรณเลื่อนเลิศ ตุ้มเปิดเปิดละทั้งก่อนทั้ง ยาว
ผมถือหมอนผมเป็นบางอ่อนยางของหน้าเป็นบุญคักเดือลาในนามาที่เจ้าสาวแม่ถือผ้าไตรเดินนำขบวนกองยาวพี่น้องหมู่เฮาห้องเอิดขวัญสังนาก่อนลาพี่น้องหมู่เฮาห้องเอิดขวัญสังนา ก่อนลา
ลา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  ลา ลาลาลา ลา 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 ลาลาลา ไอ้บวชเป็นพระจะได้ห่วงหาเด้อแฟนขอบวชทดแทนคุณบิดามารดาสามเดือนเดินนางคอยทางไอ้สึกออกมา กอดหมอนตั้งหน้าแทนไอไปก่อนคนดีกอดหมอนตั้งหน้าแทนไอไปก่อนคน ดี
บัดนี้ อายสิขอกล่าวเว้าฟังเดือสานาสิสั่งอยากมานั่งไก่ไก่ฟังความอายสิสั่งความ หากไปไปอยู่กำเอ พระธรรมเป็นที่พึ่งให้บุญถึงแก่เจ้าหาผ้าเข้ามาส่งทาน เรื่องของสองเท่านั้นจังคืนอ่านมือกินดองให้เจ้าของของชายออกพรรษา จังมา เว้า เอาบัดนี้ที่พาพี่น้องไปแห่นาคเด้อ เอาตั้งขบวน
บัดนี้ระเบียบวาทะศิลป์นำพาพี่น้องรวมสืบสานประเพณีการแห่นาคโหดของพี่น้องชาวบ้านโนนสลาวอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานเป็นร้อยกว่าปีแล้วพี่น้องครับตามความเสื่อที่ว่าเพื่อเป็นการทดลองและฝึกความอดทนของเจ้านาคความทุกข์ทรมานก่อนที่สิมีการเข้าบวชประสันพี่น้องเปรียบเสมือนพระคุณมารดาที่ได้ทุกทนทรมานอุ้มท้องมาเก้าเดือน นี่เลยเป็นเรื่องราวของประเพณีการแห่นาคโหดของพี่น้องชาวภูเขียวชัยภูมิ เอาจับดีนะนาคเด้อ
เฮ้ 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 เฮ้จับดีๆพี่นะ เฮ้ เฮ้ เอาบ่ตกแล้วน้ำเข้าโบสถ์เลย กราบนิมนต์พระคุณเจ้าออกว่าอุปสมบทเด้อ
บุญแห่นาคโหดมีหมอลำมาเสพบางงานทุกปีพี่น้องครับซึ่งปีนี้คณะเจ้าภาพและความไว้วางใจกับ